มีแฟนนะคะภายในวันเดียวสิบคนเลยนะคะ Come on อุ้ยที่รักตามฉันมาได้ไหมคะถ้าเกิดว่ารักฉันน่ะก็ตามฉันมาเลยปึ๊บอุ้ยโอเค อุ้ยคนนี้ก็หล่อแล้วเนี่ยคือแบบหน้าตาเหมือนในอนิเมะเลยอะหวัดดีนายนายชื่ออะไรหรอคือปอเนี่ยมีความชอบอุ้ย โอ๊ย
Fail.
Damn.
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็อยู่กันในเกม Sakura School Simulator เช่นเคยนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยทุกคนค่ะปอก็มาเปิดกล้องให้แล้วนะคะ คิดถึงหน้าปอใช่ไหมล่ะ โอ้โหวันนี้คือแบบหัวเหม่งมากเลยทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเราเนี่ยจะมาเป็นเด็กสาวที่มีแฟนนะคะ ภายในวันเดียวสิบคนเลยนะคะ ก็สำหรับ challenge นี้นะคะ ก็ได้มาจากน้องๆเนี่ยแหละค่ะที่เขาเนี่ยแนะนำปอมานะคะ แล้วก็ขอปอมาด้วยนะคะอุ้ยวันนี้คือแบบว่าเหมือนแบบเหมือนปอเนี่ยเป็นสาวเซเลอร์มูนเลยนะคะ เป็นไงเหมือนไหมโอ้สวัสดีจ้าสาวน้อย เราเนี่ยต้องการยาเสน่ห์หลายๆขวดเลยนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยเหมือนจะไม่มีแล้วนะคะ ทุกคนคะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องไปที่เอิ่มไปที่ท่อระบายน้ำปะเพราะว่าเหมือนมันจะมีอยู่อันนึงนะคะ ตรงนี้เลยตรงนี้เลย มามามาก็คือว่าฉันเนี่ยจะมาขโมยขวดยานะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ปอเจอเงิน นี่เจอเงิน สองพัน เยนนะคะ ไม่เห็นจะมีขวดยาเลยทุกคนค่ะ เฮ้ยนี่ไงขวดยา โอ้มันคือขวดยาอะไรก็ไม่รู้นะคะ เฮ้ยนี่ไงทุกคน เราเจอแล้ว เราได้มาแล้วค่ะวิ เฮ้ย แล้วเราก็ได้มาแบบว่าไม่โดนฆ่าด้วยนะคะ เราได้ขวดยาเนี่ยมาสองอันเลยนะคะ ว้าว เราว่านะเราไปดีกว่าค่ะทุกคน ไปค่ะ ไปหาผู้ชายหล่อๆกันดีกว่านะคะ แล้วก็ต้องหุ่นดีๆด้วยนะคะ คนแรกของเราคือคนนี้เลย สวัสดีค่ะที่รัก คือว่าผู้ชายคนนี้นะคะ เขาก็เป็นแฟนของเราอยู่แล้วนะคะ ก็ได้เลยค่ะ ไหนขอจุ๊บหน่อยค่ะว้านี่นะคะ คนนี้คือหล่อมากเลยอะคือชอบมากอะขอกอดหน่อยนะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ แล้วเราก็จะเอิ่ม โอ้โห ขับจักรยานให้เขาเนี่ยวิ่งตามปอมานะคะ ไปค่ะไปค่ะ ไปหาผู้ชายกันดีกว่าเนาะ เอาคนไหนดีนะ อุ้ยคนนี้ดีกว่าอุ้ยแซมพาย สวัสดีค่ะรุ่นพี่ค่ะ ชวนคงชวนคุยแล้วก็ขอให้เขาตามเรามาอุ้ยทุกคน อย่าบอกนะว่าเขาตามปอมาแล้วว่าโอ้โห เป็นไงเป็นไงก็คือผู้ชายตามเรามาคิดดูแล้วกันเสน่ห์แรงปะคนนี้ก็หน้าตาค่อนข้างหล่อเหมือนกันนะเนี่ยเพราะว่าทรงผมคือแบบว่าเท่เลยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าเขาเนี่ยค่อนข้างมีหุ่นที่ดีด้วยนะคะเออคือค่อนข้างสูงอะใช่ไหมใช่ไหม Come on อุ้ยที่รักดูสิคะฉันมีแฟนสามคนแล้วค่ะแล้วก็แต่ละคนเนี่ยคือแบบหน้าตาหล่อทุกคนเลยค่ะเฮ้ยกลุ่มนี้มีใครหล่อบ้างเนี่ย เฮ้ยคนนี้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 หน้าตาเหมือนพี่แคทเลยค่ะเออพี่แคทวงแคทอะ ที่เขาร้องเพลงว่าหนาว ใจจะขาด เป็นไงเหมือนปะคือแบบหน้าตาเหมือนพี่แคทเลยอะดูดิทุกคน เฮ้ยพี่แคทหนาว ใจ จะขาด รอแค่เธอ คนเดียว <laughs> โอ๊ย เฮ้ยคนนี้คือแบบโอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าตาถือว่าใช้ได้เลยฮัลโหล อย่าเพิ่งไปได้ไหมคะเออคุยก่อนสิอุ๊ยอ้าวดูสิคะทุกคนคือแบบว่าแค่เราเนี่ยชวนคุยไม่กี่คำนะคะเขาก็ตามเรามาเลยนะคะก็บอกแล้วว่าฉันน่ะเสน่ห์แรงยังไงล่ะคะทุกคนฉันบอกแล้วไงใช่ไหม Come on baby ตามฉันมาได้ไหมคะถ้าเกิดว่ารักฉันน่ะก็ตามฉันมาเลยปึ๊บอุ้ยโอเค อุ้ย เป็นไงเสน่ห์โคตรแรงฉันบอกเลยจังหวะนี้นะคะไม่มีใครจะมาสู้เราได้เลยนะคะผู้ชายคนนี้เนี่ยทุกคนค่ะหน้าตาเนี่ยเหมือนจะเป็นลูกครึ่งเลยนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยไว้สีผมสีทองนะคะฮัลโหลนายนายชื่ออะไรหรอแล้วนายมีแฟนหรือยังถ้าเกิดว่าไม่มีก็มารักกันไหมล่ะตามปอมาได้ไหมคะอุ้ยได้ด้วยอะเอาละค่ะตอนนี้นะคะแล้วก็มีผู้ชายหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนแล้วนะคะว้าวเฮ้ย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 คนนี้ก็หล่อแล้วเนี่ยคือแบบหน้าตาเหมือนในอนิเมะเลยอะหวัดดีนายนายชื่ออะไรหรอคือปอเนี่ยมีความชอบอุ้ย โอ๊ย คือแบบยิ้มน่ารักมาก ยิ้มโคตรน่ารักเลยในเมื่อถ้านายยิ้มน่ารักขนาดนี้เนี่ยฉันก็จะให้นายเนี่ยกินยาละกันเนาะนี่ค่ะเอาไปกินค่ะเป็นไงคะฉันกำลังหลงรักคุณเลยเหรออุ๊ยจริงเหรองั้นก็ตามมาเลยค่ะ ตามฉันมาเลยนะคะโอ้ยผู้ชายวิ่งตามไม่หยุดเลยทุกคนค่ะคือแบบเขินจังเลยอะ บอกเลยว่าช่วงนี้นะคะทุกคนค่ะคือว่าเราเนี่ยคิวค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็แน่นด้วยนะคะเออคือช่วงนี้นะคิวแน่นๆนะคะผู้ชายคือตามไม่เลิกเลยค่ะเห็นไหม คือแบบผู้ชายต่อคิวเต็มเลย <laughs> โอ้ยผู้ชายวิ่งตามเต็มเลยค่ะเป็นไงล่ะคะทุกคนคะเป็นสาวฮอตนะคะเนี่ยนี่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 คนนี้เลยเฮ้ยรอก่อนนี่ทำการ hello baby แล้วก็ชวนคุยแล้วก็อุ๊ยได้เลยค่ะก็คือเราได้เราได้เลยนะคะเราจะไปหาคนสุดท้ายกันนะคะคนสุดท้ายนั้นจะเป็นใครกันมาดูกันนะคะบอกเลยว่าคนที่สิบเนี่ยจะต้องหล่อมากๆแน่ๆเลยนะคะเอาคนไหนดีนะ คือผู้ชายหัวขาวคนนี้นะคะก็หน้าตาเนี่ยก็หล่ออยู่เหมือนกันนะคะเนี่ยทำเป็นเล่นไปนะคะเอิมคุณคะรอฉันก่อนได้ไหมคะคือฉันเนี่ยจะมาขอร้องให้คุณนะคะมาเป็นแฟนได้ไหมคะได้อ่ะป้าอุ้ยได้ครับวู้ฮู้ เฮ้ยจริงดิ เดี๋ยวอะไรมันจะง่ายขนาดนี้ก็ไม่รู้นะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบคนทุกคนเรามีผู้ชายนะคะตามติดมาทั้งหมดสิบคนแล้วนะคะโอ้ยทุกคนคือแบบโอ้ยเขินน่ะเฮ้ยทุกคนเราเราจะจูงมือใครดีวะเนี่ยคือแบบปอแบบปอเลือกไม่ถูกเลยค่ะขอเป็นผู้ชายคนนี้แล้วกันนะคะเพราะว่าปอมีความชอบผู้ชายหัวเขียวอ่ะคือเขาหล่อที่สุดแล้วอ่ะทุกคนดูดิแล้วก็ตัวใหญ่ด้วยนะคะโอ้ยดูสิคะสาวๆไม่ต้องอิจฉานะคะเป็นยังไงล่ะคะทุกคนคะสาวฮอตนะคะคือแบบว่าผู้ชายตามติดเต็มเลยค่ะฮอตไหมล่ะคะและนี่แหละค่ะทุกคนค่ะคือสาเหตุที่มีผู้หญิงเนี่ยมาอิจฉาเรานะคะเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสาวฮอตนะคะมีแต่คนแบบว่าอิจฉาเราอ่ะเพราะว่าเราเนี่ยสวยหุ่นดีนะคะแล้วก็ผู้ชายเนี่ยชอบนะคะคือแบบตามติดไม่เลิกเลยนะจ๊ะโอ้โหดูสิคะผู้ชายตามไม่เลิกเลยค่ะแล้วก็ทุกคนเนี่ยหน้าตาดีหมดเลยนะคะ <laughs> วู้ฮู้ไปค่ะทุกคนคะได้เวลาพาผู้ชายเนี่ยกลับบ้านแล้วนะคะโอ้โหผู้ชายเต็มเลยไปจ้าไปจ้ากลับบ้านกันดีกว่านะจ๊ะหนุ่มๆจ๋าโอเคโอ้โห หวังว่าคนข้างบ้านเนี่ยจะไม่เอาฉันนะคะไปนินทานะคะว่าฉันเนี่ยพาผู้ชายเข้าบ้านทีละสิบคนสิบคนเลยนะคะ <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะโอ้ยและนี่คือบ้านของฉันนะคะก็ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะทุกคนค่ะนั่งเลยค่ะโอ้โหโอ้โหโอ้นั่ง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 ลงเลยจ้าโอ้ผู้ชายมาเต็มเลยจ้าแม่จ๋าโอ้ทุกคน ผู้ชายเยอะเกินไปหรือเปล่าถามจริงๆแหละ <laughs> เยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยขอน้อยถอยได้ไหมคะทุกคนลองนึกภาพสิคะว่าเราเนี่ยนั่งอยู่ท่ามกลางผู้ชายที่กำลังนั่งจ้องเราอยู่นะคะสิบคนเลยนะคะเอิมเอิมใจเย็นๆนะคะคือคือฉันก็ก็ก็คือเขินเป็นนะคะทุกคนค่ะ โอ้โหเขินชะมัดยากเลยทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ challenge นะคะ มีแฟนภายในวันเดียว สิบ คนเลยนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าเหนื่อยแย่เลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ก็ถ้าอยากดูต่อนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ปอนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย วู้ฮู้โอ้โห เต็มเลยทุกคน วู้ฮู้ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน